สวัสดีจ้าพี่น้อง คุณยายเอาไส้มาใส่ ไส้มาใส่เปียงน้ำออกสิเกี่ยวลูกเขานาปรังอีกพี่น้องรอบสอง น้ำแกงมันเข่ามันสู้ แล้วมาเปียงออกใส่ไส้พี่น้อง พูนพญายใส่อยู่พุ่นจ้า ตากับยายมาหน้าคือเก่าพี่น้อง เบิ่งลูกเขานาปรังจ้าพี่น้องสิได้เกี่ยวอีกรอบสองจ้า เบิ่งดูพี่น้อง ก็บรรยากาศยามแลงสี่ห้าโมง สี่ห้าโมงแล้วพี่น้องเบิ่งตะเวนนี่เปียงสิค่ำตกดินแล้วยังฮ้อนเสียอยู่พี่น้อง ยังแดดจัดอยู่จ้ายังแดดจัดอยู่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ โอ้ยบ่ได้ฮอดกกต้นอยู่ข้าวแล้วพี่น้อง สิได้หลายเติบอยู่จ้า ได้หลายเติบอยู่ เบิ่งดูเบิ่งดูพุ่น แต่มันอยากให้คนได้กินเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันอยากให้คนได้กินให้เนาะ เขาก็ได้เนาะ เกี่ยวแต่เดือน กันยาถึงตุลา เกี่ยวแต่เดือนตุลาพี่น้อง จะได้เป็น บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะพี่น้องใส่ปุ๋ยสิไข่กว่านี้เนาะจ้ะเนาะ มันใส่บ่ทันจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยบ่ทันจ้า สิได้หลายเติบอยู่จ้า ยามด่างเต้นบ่มีจักตัวพี่น้อง ยามด่างเต้นบ่มีจักตัวจ้า มีจักตัวด่างเต้น เป็นห้อยรถเกี่ยวเนาะ เป็นห้อยรถเกี่ยวกระเด็นกระดานอยู่ กระไดน้ำแถวน้ำคู่มันนี่แหละจ้ะเป็นแถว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 คือแปลงผักเลยพี่น้อง คู่ดูดีๆอยู่ ให้นี่ยังหนากูมูพี่น้อง ย่างไปจ้ะพี่น้อง เทียบกับหกนะจ้ะเนาะ น้ำมาท่านขาดน้ำท่านบกอยู่พี่น้องน้ำแกงมาสู้จ้า น้ำแกงมาสู้น้ำแกงมาสู้ กำลังเปล่งน้ำออกจ้ะพี่น้อง เปล่งน้ำออก เปล่งน้ำออกใส่ ใส่ใส่จ้าใส่ใส่ ใส่ใส่จ้า ห้อยรถเนาะจ้ะเนาะ อันทางใต้แดนกันนี่เลี้ยวไปอั่นเขาเจ้าท่านเกี่ยวอยู่พี่น้อง ใส่ข้าวเจ้ามะลิงอกบ่แล้วเนาะ ใส่ข้าวเจ้ามะลิบัดนี้น้ำน้ำแกงบ่ทันบกพี่น้อง อันแช่น้ำบ่ได้พี่น้องแช่น้ำเบิด เขาจังสิขอบแล้วจ้า เขาสิขอบแล้วหน้ามันยังไง หน้ามันยังไงจ้า แดนกัน หนาอยู่เด้พี่น้องหนาอยู่เดี๋ยวมันสิ หนาเป็นได้เติมกันอยู่ โอ้ยป่าก็ได้มั้ง พระอาทิตย์ตกดินแล้ว พระอาทิตย์ตกดินเลย สิตกดินแล้วยังแดดแจ่มอยู่ ยังแดดร้อนแดดแจ่มอยู่จ้ะ ยังแดดร้อนแดดแจ่มอยู่จ้า กำลังแต่สิบกนะพี่น้องเนาะ เปงออกใส่ไส้ ก็สิได้กินปลาซะพี่น้อง มารอลุ่มลุ่นเบิ่งเด้อจ้ามื้ออื่นสิมายามไส้สิได้ปลาจักตัวบ่จ้า เบิ่งสิกันหนาเด้พี่น้องเนาะ หนา คู่ยางไปยากพี่น้องหกคักหกแน่ โอ้ยพระอาทิตย์ก็จะมัน สิตกดินแล้วก็ฮ้อนเท่าค่ำเท่ามืดเนาะพี่น้องเนาะ แดดเท่าค่ำเท่ามืดจ้า ยังใส่ใส่จ้ะ ใส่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  มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้ปลาบ่จ้ามื้ออื่นเช้า ลุ้นกันว่าสิได้ปลาบ่จ้า หกจ้าพี่น้องหกหกหกจ้า หกคักหกนี่นะจ้ะเนาะ ค่อยไปค่อยไปค่อยเดินจ้าพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อจ้าเด้อ คุณยายหนูจันทร์ Family พาพี่น้องชมบรรยากาศเบิ่งลูกเขานาปรังสิได้เกี่ยวอีกรอบสองจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ค่อยๆเดินค่อยๆเดินจ้า ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มามื้อนี้ก็พ่อเจียวเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเจียวพ่อเจียวจ้า โอ้ยก็แต่มันหกจ้ะพี่น้อง ก็ได้ตัดต้นโดนเนาะพี่น้องเนาะ ตัดออกต้นโดนก็หกอีกแล้ว โอ้เขาเจ้าคือมายำไปล่ะพี่น้อง ยำไปแล้ว ข้างท่านนี้เขาเจ้ายำไว้แล้วพี่น้องมั้ย ยำไว้แล้วยำไว้แล้วจ้า เกี่ยวลงอีกบัดนี้ก็ตำตำก็ดี ยำไว้เนาะพี่น้องเนาะ ยำไว้ ใส่ใส่หมกหมกอยู่พี่น้อง ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งก็ตายมาง่ายเด้พี่น้องลูกเขานี่ จะมันใหญ่คนได้กินเนาะบุญเขาบุญน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จะมันใหญ่คนได้กินได้เกี่ยวบุญเขาบุญน้ำ ถอกขึ้นมาไก่คนได้เกี่ยว เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ย ปากแจ้งจ้างปางแดดเท่าคำเท่ามืดพี่น้อง แดดเท่าคำเท่ามืดอีหลีจ้า แดดเท่าคำมืดเท่ามืด คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันนะจ้าฝากติดตามช่องหนูจันทร์Familyด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า